ลอยใส่อิหยังคะ หือ
ใส่ของชอบเขาตั๊ว
ลอยทำอะไร สะอาดสะอ้านหรือเปล่า
เดี๋ยวเตี้ยสิแดก
หือ ลอยใส่อิหยัง มาเฮ็ดมาลอกปอกแปกเนี่ย
แล้วเสร็จจะแดก
ดูครัวนางนะคะ วันนี้มาเข้าครัวนางอีก อุ้ย ทำเป็นเปิดช่องประตูหลังให้แสงเล็ดลอดเข้ามา เห็นมันบึบใส่หนังกับบานเนี่ยนะ เห็นไหม้ที่หัวนะ แล้วลองเทสทำทาดินดูไฟไหม้หัวดู อุ้ย เห็นมันไหม้อีหลี เบิ่งฮอดบ่เป็นตาแซ่บ
เหนียวแตก
บ่มีเขียงอิหยังมาแบบว่าดึงดูดความสนใจ เออ เป็นหมูยอเป็นอิหยังไปจั่งซั้น อันนี้นะคะก็จะต้มน้ำปลาร้าทรงเครื่อง ราดขนมจีนนะคะ พี่น้องนี่ นางกำลังต้มเดือดฟดๆ สภา มาดูหม้อหน่อไม้นางนะคะ เปิดสิ
เอา คือเปิดดูแท้
ดูอะไร เปิด นะคะ วันนี้นางจะมีซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้กับอิหยังแม่ยายพิน ฮะ ป่นปลาดุก อันนี้ก็กำลังต้มเสริมอยู่พี่น้องนี่ ฤกษ์เก่า ยามเก่า เวลาเก่า เวลาเดิม นางก็จะไปทำการแสดงขายที่กลางบ้านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ออกมาเล่นกับนาง พุ้น ป้าบักพริก เจ๊มันเดือดแล้วเนี่ย มันฟดล้นหม้อแล้ว หอมมาก มันเหม็นมาฮอดนี่เลยว่ะ ขี้ไก่เนาะ ทรยศ ทรยศ คือบ่ล้างคะ เฮ็ดอิหยังก็โสโครกโสมม นี่นะคะ นางก็เด็ดหงเด็ดหอมอะไรใส่ไปนะคะ
ปิดแก๊สแหม
ปิดทำไม นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ขนมจีนซาวน้ำยาต้มปลาร้าค่ะ พี่น้องมา มา มา มากินนำกันเด้อ